Honda MSX นะครับอยากทดสเตอร์นะครับเนื่องจากว่าบิดแล้วมัน รู้สึกว่ามัน แรงไปหน่อยนะครับไม่ไหลไม่ลื่นนะครับ ก็เลยจัดอยู่ที่ 28 ฟันนะครับมาดูกันช่างทีมของเรากำลัง ถอดออกมานะครับ MSX
โยมมาดูมาเอามาโลด6-7 หมื่นนะ7-8 หมื่นนะ ยิง
โยม
อย่าลืม ตามระยะพี่เลย
โอ้เพลาถอดยากนะครับเนื่องจากว่าไม่เคยได้ถอดเลยนะครับเจ้าของบอก ฮึ อึ๊บอ๋อถอดยากเพลาถอดยาก เพลารุ่นนี้นะครับก็จะยาวๆหน่อยนะครับ MSX นะครับเพลายาวมากนะครับ นี่ ยาวกว่าโซนิกอีกนะครับ เทียบเท่ากับเพลารถวิบากเทียบเท่ากับเพลารถ บิ๊กไบค์เลยนะครับรุ่นนี้ เนื่องจากว่าฐานตะเกียบนะครับ กว้างนะครับ
ได้ขยายรู
ตัวนี้38ฟันนะครับ แล้วก็รูใหญ่นะครับรูเบอร์14นะครับ จะใส่28ฟันนะครับพอดีใส่ไม่ได้นะครับเนี่ย ติดรูแล้วก็ติดตรงนี้ด้วย ตกลงกันที่30นะครับ ลดมา8ฟัน38ลดเหลือ30นะครับเดี๋ยวจะเจาะรูตรงนี้ให้นะครับ
รับวันพ่อตลอดเดือนธันวาคมนี้
ดี ยิงเลย รูไม่เท่ากันนะครับได้เจาะรูนิดหนึ่งนะครับ จาก12เป็น14ขยายนะครับ ทดสเตอร์จาก38ฟัน เหลือ30ฟันนะครับ เจ้า MSX นะครับ เดิมที่38ฟันนะครับแล้วก็รูตรงนี้ใหญ่
បាននងឯនោះមិញក៏មានទៅហាងទៅចេះ។
อ่ะใส่เกียร์ดูเหี่ยวใส่เกียร์ดู อ่ะลองบิดดู